กลับมากันต่อนะฮะคุณผู้ชมกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ อันนี้เป็นอัปเดตเนื่องจากว่ากระแสของคุณอาร์มเนี่ยนะคะ
นะ
เราก็บอกไปก่อนหน้าแล้วว่าเหมือนจะมีปัญหากับทางค่ายไหทองคำซึ่งในส่วนของคนขับรถแล้วก็อดีตผู้จัดการเนี่ยเขาก็ไปออกรายการรายการหนึ่งนะคะ
ฮะ ฮะ
พูดได้ไหมรายการอะไร
อ่ะไม่ต้องพูดดีกว่า
อ่าไม่ต้องพูดดีกว่านะคะ
เออ
ก็อัปเดตคือเขาก็บอกว่าไหนจะคิวงานที่มันไม่ตรงกันคืออยากได้ค่ายไหทองคำอยากได้คิวงานศุกร์เสาร์อาทิตย์ของคุณอาร์มแล้วก็เกิดมีปัญหากันไม่ลงรอยไม่ลงตัวไม่ลงล็อกนะคะ
อ่า
อันนี้ออกมาอัปเดตในส่วนของคุณประจักษ์ชัยกันหน่อยแล้วกันนะ คุณประจักษ์ชัยเนี่ยเขาอ่ะวอนให้ทางสื่อเนี่ยนะคะ หยุดโจมตีคุณอาร์มแล้วเขาเนี่ยก็อยากให้ต่างคนต่างทำมาหากินอะไรประมาณนี้คุณแม่เขาโพสต์ข้อความผ่านทาง
อืม อื ม
Facebook เลยยาวนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวหนูก็เอาเอาคร่าวๆแล้วกัน
ข้อความหรือจดหมายฮะ
<laughs> ไม่ค่ะ ก็ไม่ถึงกับจดหมาย
อ๋อแต่ว่าเรียกจดหมายเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เท่าคุณการนะคุณแม่คุณการเยอะกว่าไหม
อ๋อในการนั้นเป็นเรียงความ
โอ้โหอันนี้หนักกว่านะคะเขาบอกว่าวอนสื่อเนี่ยหยุดพาดหัวโจมตีคุณอาร์มในเชิงคำว่าเนรคุณเพราะว่าเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
อ่า ฮะ
เขาบอกต่อจากนี้ต่างคนต่างทำมาหากินพร้อมย้ำแฮชแท็กชื่อเขาชัดเจนเลยนะว่าขอเรียกร้องต่อทางองค์กรสื่อเลยนะ พวกสำนักข่าวต่างๆ เพจอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ช่วงที่นำเสนอข่าวนักร้องหญิงอินดี้เนี่ยที่เขาแบบบอกว่ามีการฉีกสัญญาออกจากค่ายหายไปเนี่ยให้งดไปเลย อย่าไปคุยประเด็นอะไรพวกนี้ให้น้องเขาเสียหายชื่อเสียงหน้าที่การงาน ตอนนี้ปรับความเข้าใจกันแล้ว
อ่า
ย้ำอีกทีหนึ่งคำว่าเนรคุณคำว่าลืมตัวคำว่าขี้วีนเจ้าอารมณ์ทั้งหลายอะไรเงี้ยไม่อยากให้เสียหายนะคะ ไม่อยากให้คืออนาคตและปัจจุบันน่ะคือมันต้องโฟกัสตรงนี้อดีตที่มันเคยพัง ถ้าหากว่ามันมีอะไรที่มาทำให้พังอีกเดี๋ยวมันจะพังไปกันใหญ่ไงคุณแม่เออเพราะว่าเขาก็บอกไงไม่อยากว่าเออรังแกเด็กแล้วเขาเนี่ยก็ขอน้อมรับคำด่าเหล่านี้เอาไว้คนเดียวเลย
อ๋อ เออ ฮะ
นะคะ คืออย่างเพื่อนเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยลูกลูกเขาเนี่ยไปโรงเรียนอายเพื่อนโดนล้อ
เออ
แต่เขาบอกมันผ่านไปแล้วเขาเข้าใจธรรมชาติมนุษย์คือปลงได้แล้ว
เออ
ไม่อยากชนะใครอะต่างคนต่างทำกินคุณแม่
จ้ะ ก็ดีค่ะคิดอย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะค่ะนะฮะอ่ะเรามี
อ๋อ
topic นะคุณผู้ชมนะสงกรานต์นี้ที่ไหนน่าเที่ยวสุดนะฮะ
อันนี้รวมๆนะแนะนำหรือว่าพูด
ที่บ้านเนี่ยน่าเที่ยวสุดนะ
ใช่บอกกันเข้ามาได้คุณแม่จะอยู่บ้านไม่เล่นน้ำ
เออนะฮะสงกรานต์นี้ที่ไหนน่าเที่ยวสุดอ้าวมันเป็น topic เมื่อเมื่อวานนี้แล้วไม่ใช่เหรอ
คือจะบอกว่าก็ถามรวมๆไปอีกเผื่อมีคนอยากมาตอบเราอีกอะไรอย่างนี้
อ๋อถามรวมๆไปอีกใช่ไหม อ๋อฮะ
ใช่ค่ะอืม
นะฮะ อ่ะลิซ่าแล้วก็พร้อมวงแบ็คพิงค์นะฮะ
ใช่ค่ะ
บินตรงสู่เมืองไทยซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เห็นมี
มาเล่นคอนเสิร์ต
มีมีมีทายาทของแบ็คพิงค์เต้นอยู่ในห้องแล้ว
อ้าวใครเหรอแม่
มาซาร่า
อีกแล้วเหรอ
เต้นเป็นลิซ่าแบ็คพิงค์
อ๋อแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
สงสารลิซ่านะ
เต้นเพลงอะไรเพลงใหม่ล่าสุดปะ
เพลงนั้นนะที่เขาตัดต่อเอาภาพ
Kill This Love
<laughs> ไม่ใช่ที่เขาตัดต่อเอาภาพผู้นำมาใส่แล้วก็เป็นแบบ
เดี๋ยว อ๋อไม่ใช่ละหนูว่า
แบบเพลง
สงสงสารนะแม่สงสารวงแบ็คพิงที่มีทายาทแบบนี้
<laughs> ทำไมอ่ะ
ก็คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวพื้นทะลุไม่ใช่หรอ
เป็นรูหมดแล้วพื้นเต้นคุณผู้ชมหนักสองร้อยกิโลแล้วเต้นเป็นท่าลิซ่าแบ็คพิงอ่ะ
<laughs> โอ้ยแต่เขาเป๊ะอยู่นะแม่นะ
แต่เต้นแล้วก็ไม่ผอมลงนะ พอเต้นเสร็จนางก็เอาไปอัดข้าวขาหมูอีก
เออหนูก็ว่างั้นแหละนะคะอ่ะมาพูดถึงวง
อืม
Blackpink กันหน่อยคุณผู้ชมหลังจากที่ก็เพิ่งมีคอนเสิร์ตทางประเทศเราไปได้ไม่นานนะคะตอนนี้ล่าสุดเนี่ยเพลงใหม่ที่ออกมาเนี่ยนะคะเขาเนี่ยเอามาเล่นในงานเปิดตัวโทรศัพท์มือถือของ Samsung ด้วยนะต้องบอกก่อนเลยว่าวง Blackpink เนี่ยมีโชว์สุดพิเศษมามอบให้แฟนชาวไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบอกเลยว่าทั้งคุณจีซูคุณลิซ่าเขาบินตรงมาจากเกาหลีมาร่วมงาน Galaxy Event เลย
ฮะ
มากันที่ Impact เนี่ยแหละนะคะซึ่ง Samsung เนี่ยเขาจัดงานนี้เปิดตัวสมาร์ทโฟนต้องบอกก่อนว่าเป็นสมาร์ทโฟนยี่ห้อใหม่นะคะแล้ววง Blackpink เนี่ยเขาก็มาร่วมโชว์ Exclusive สองเพลงดังค่ะ Do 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 เพลงนี้รู้จักกันดีกับอีกเพลงหนึ่งค่ะ
ฮะ ฮะ
Kill This Love อันนี้ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยถือว่าเป็นการโชว์นอกประเทศเป็นที่แรกอีกด้วยนะคุณแม่
ฮะ
ถ้าคุณแม่ยังไม่เห็นพวกนี้เต้นนะคุณแม่ไปดู Inspiration นี่นี่ในห้อง
เออแต่มันเต้นไม่ได้นะ
ก็เขาก็เต้นได้อยู่ อ้าวทำไมล่ะ
ก็ ส่วนใหญ่คนที่เต้นก็จะแบบว่าซาร่าหมด
อย่าไปว่าเขา
เราไปดูคนสวยเต้นดีกว่าไหม
<laughs> นี่ก็คนสวยไงเดี๋ยวไปเปิด YouTube ดู
เออ
Blackpink เอาเลยละกัน
นะฮะ
ค่ะ
อ่ะก๊อตจิรายุคุณผู้ชมนะหัวร้อนนะเจอมือดีแอบอ้างปลอม Facebook นะฮะโวยโดนบอกไม่หล่อ
ใช่ก็คือแบบเจ้าตัวเนี่ยนะคะก็คงโมโหจริงๆแหละมีคนเนี่ยแอบอ้างเอารูปของเขาเนี่ยไปตั้งโปรไฟล์คุณผู้ชมและที่สำคัญเนี่ยนะคะแฮชแท็กเห็นไหมภาพขวามือไม่หล่อแต่โอนไวไม่พอใจเดี๋ยวโอนเพิ่มอู้เจ้าตัวโมโหนะเขาออกมาชี้แจงบอกว่ารูปนี้ที่เป็นภาพโปรไฟล์ของเขาเนี่ยนะคะเอาออกมาบอกใน
อืม ฮะ อันเลย
ไอ จี เลยว่าไม่ใช่เขา
<laughs> เออ
เตรียมแจ้งจับคนคนนั้นและที่เป็นเจ้าของ account เนี่ยแหมที่มาทำแบบนี้เพราะว่าใครสักคนที่มีสันดานแอบอ้างใช้รูปเขาในทางไม่ชอบเขาขออนุญาตไปแจ้งตำรวจจับเลยนะคะ
ฮะ ฮะ
คืออยากจะบอกก่อนว่าที่แย่ที่สุดคือแฮชแท็กที่บอกแฟนๆเนี่ยนะคะที่เขาแบบเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นเนี่ยบางคนก็ฮานะ
ฮะ
เพราะว่ามันเป็นแฮชแท็กอะไม่หล่อโอนไว
เออ
เออไม่พอใจโอนเพิ่ม
ฮะ
เออเป็นเราเราจะรู้สึกดีไหมผู้ชายมาโอนเงินให้เราแม่
ไม่หรอกมันมันอีกอาชีพหนึ่งค่ะ
อ้าว
ไม่หล่ออ๋อไม่หล่อโอนไวไม่พอใจโอนเพิ่มมันดูเป็นเสียไปไหม
เออมันดูเป็นเสียเปย์อะไรอย่างเงี้ยแม
เสียแบบ เออมันดูเป็นมัสซาร่าไปอ่ะ
่ อ้าวมัสคาร่าเปย์ด้วยเหรอ
ไม่สวยแต่โอนไวอืม
อืมแล้วไม่พอใจ
ไม่พอใจก็ไม่โอนเพิ่ม
ไม่พอใจต้องโอนเพิ่มสิแม่
ไม่โอนเพิ่ม
เอาทำไมอ่ะ
เขาต้องเช็คสินค้าก่อน
อ๋อ
อืม
ถ้าหากสินค้าชิ้นนี้ไม่ผ่าน
เปล่าต้องเช็คว่าลูกค้าจะเอามาหรือเปล่า
เอาไม่ใช่มันไปเช็คเขาหรอกเหรอ
ใช่
อ่ะนะคะพูดถึง
ฮ่า
topic เมื่อวานกันหน่อยหัวข้อเนี่ยเหมือนกับวันนี้เลยแต่ว่าอยากจะรู้ว่าคุณเนี่ยคิดเห็นยังไงเพิ่มเติมจากนี้บ้างวันนี้ก็พูดคุยกันได้แต่ว่าเมื่อวานมีคนบอกว่าอะไรก็ไม่สุขเท่ากลับบ้านไปกินหมูกระทะพร้อมหน้าพร้อมตา
ฮ่า อ้วนนะฮะ
ไว้
มามาพิธีกรเดินเดินสยามกันค่ะ
ค่ะ โอ้
ไม่ไหวค่ะ
เฮ้ยวันนี้ไม่ติดนะแม่ทางสะดวกอ๋อ
โล่งมากเลยใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีปกติใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง
ใช่ โอ้ยใช่ค่ะแม่ อ่ะณวันนี้ยังไม่รู้เลยครับรอคนอื่นมาแชร์ถ้าไม่มีก็น่าจะอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละก็คงบ้านเขา
ดีแล้วค่ะไปเชียงใหม่ค่ะอยู่สงกรานต์นะคะพักร้อนยาวๆเลยดีใจจังอิจฉาจัง
อ่ะระวังระวังฝุ่นระวังฝุ่นด้วยนะ
ไม่ไม่มีฝุ่นแล้วเพราะเดี๋ยวก็สาดน้ำฝุ่นหายหมด
เออก็นั่นสินะคะหนูเคยไปเล่นที่ประตูเมืองเชียงใหม่มาอู้แม่สนุกมากเลยนะแต่ปีนี้เขาไม่ให้ใช้ถังใหญ่ขึ้นรถกระบะนี่สมัยหนูใช้ได้ไง
นะฮะ อ่าฮะ จริงเหรอ อืมอืม
นะคะอ่ะอย่าลืมเรื่องกฎหมายด้วยละกันนะคะมีคนบอกว่าอ่าอยู่บ้านเปิดหนังดูรถติดเบื่อไปแย่งใช้ถนน
ถูกต้องค่ะนะฮะกลับต่างจังหวัดครับนะหาเพื่อนสมัยเด็กๆปาร์ตี้กัน
เออ ค่ะแล้วก็มีคนบอกว่าปีนี้อยู่กรุงเทพไม่มันปิ๊กบ้านดีกว่าเชียงใหม่เอาคนเหนือ
เออนะฮะเชียงใหม่ก็น่าจะสนุกคึกคักนะคุณผู้ชมนะเขาเล่นสงกรานต์ยาวด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะความรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะสำหรับนักฟุตบอลชื่อดังนะฮะเจชนาทิพย์นะฮะกำลังซุ่มปลูกต้นรักนะกับน้องมุกดาจะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ เอาจริงหรือเปล่า อ๋อ ค่ะ